ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอเป็นกำลังใจในการปราบผีของพวกเราโดยการกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอกดปุ่มติดตามสีแดงๆและอย่าลืมเปิดกระดิ่งสีทองเอาไว้ด้วยเวลาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดตามมาด้วยน้องผู้โชคดีบนหน้าจอที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปวิดีโอที่แล้วในคลิปถัดไปใครอยากเป็นน้องผู้โชคดีแบบนี้ฟังคำถามจากน้อนมาสคอตน้อนมาสคอตถามว่าขอวิธีปราบเจ้า เอส ซี พี เก้าสามเก้า มาหนึ่งวิธี เอส ซี พี เก้าสามเก้า มันเป็นตัวอะไรคนดูก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบแล้วค่อยลงไปเมนใต้คลิปไปบอกนอนมาสคอตนอนมาสคอตจะเอาไปประกาศในคลิปถัดไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ เฮ เว่
โอ้ยดีนะโซเจอ
เสียงแกเป็นอะไรวันนี้
อ๋อพอดีว่าอากาศที่นี่น่านอนมากเลยอ่ะดูสิ
ไม่ได้ไม่อนุญาตนี่ไม่ใช่เวลานอนของพวกเราก่อนมาจะได้แกพักผ่อนไปตั้งหลายชั่วโมงนี่แกจะมาง่วงนอนอีกเหรอมันไม่ใช่เวลาถ้าฉันเห็นแกนอนเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะยิงแก จงดูนี่ปลุกเสกมาโดยเฉพาะเอามายิงผียิงสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
I am heavy weapons guy. This.
นี่มันไม่ใช่สาชาแกดิ
ไม่อันเนี้ยคือชาชาของฉันเวอร์ชั่นที่ฉันไปอัปเกรดมายังไงเล่า
สาชาเวอร์ชั่นใหม่ยุคใหม่เหรอ
ใช่แล้วอนาคตในอีกยี่สิบปีข้างหน้า
อนาคตใหม่ซาชาก้าวไกลซาชาอนาคตใหม่ซาชาก้าวไกล
เฮ้ยดูนะ โอ้การยิงที่รวดเร็วทันใจอ่ะ
วันนี้เราจะมาปราบผีกันในเมืองที่ไม่ใช่เมืองร้างแต่ว่ามีประวัติดำมืดอยู่เพราะว่าทุกคนได้หายตัวไปจากที่นี่อย่างเล่นลับ
อ่ะทุกคนจะหายตัวไปจากที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
เราไม่รู้และเราจะมาหาคำตอบมาทุกๆ ครั้งที่เราปราบมาเราปราบผีมาทุกตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นในโลกเดียวกันเองหรือว่าต่างโลกเราปราบผีมาทุกชนิดแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวอะไรพวกกูน่าด้านแล้ว
ไม่มันมีผีที่น่ากลัวนี้ที่เราเคยเจอมาแล้ว
โอ้ยอันนั้นเราก็เจอมาแล้วจงออกมาลิซ่า เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ
ไปแค่แค่ส้นตีนกู
มีลูกค้าติดต่อมาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในเมืองนี้เขารักธุรกิจของเขามากเป็นธุรกิจร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเขาก็ไม่ยอมย้ายออกไปเขาเลยต้องการความช่วยเหลือจากเรานั่นไง
โอ้เดินมาดูแล้ว
หูเถา
นี่รีบมาหาเราเลยเหรอ
นี่นั่นคือนามของเธอหูเถา
โอ้แล้วทำไมเธอเดินไปสนามหญ้า
อยู่นี่ครับเธอมาต้อนรับเราไงวันนี้เราไปคุยกันข้างในดีกว่าโอ้ สินค้ายังยังอยู่เลยเนี่ยประตูร้านเซเว่นที่นี่มี เรายังไม่ทันจะปราบผีนะแกทำอะไรเข้าของนี้ไม่ได้นะเอาล่ะแกต้องไปคุยกับลูกค้าได้แล้วเฮวีแล้วอย่าให้ฉันรู้นะว่าแกแอบหยิบของให้ร้านกินนะเราจะใช้ที่นี่เป็นฐานทัพเป็นบังเกอร์ของเราในการตั้งหลักในการสู้กับไอ้พวกสัมภเวสีที่อยู่ในเมืองนี้เพราะฉะนั้นของไอ้นี่แกห้ามกินเด็ดขาดมันเป็นของลูกค้า
You
บอกว่ามันมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างอะที่แบบมันเหมือนหลุดไปสักเออที่วิจัยสักอย่างอะนะ
ร้านมืดนะครับเป็นลูกค้าผมจะปักไฟให้ละกันนะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเราจะเริ่มการในการปราบผีอะมีอะไรเอ้า
กระจกแตกอะ
แล้วแกทำอย่างนี้ทำไมงั้นแกลื้อกระจกออกให้หมดเลย
Yes.
เอาไอ้ลูกค้าไอ้หน้าจืดนั่นกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้
ลูกค้าครับเข้ามันเดี๋ยวนี้เลยครับมันอันตรายครับกลับมา
นี่คือการเสริมแกร่งของพวกเรา เสริมแกร่งโอ้โห ปลอดภัยแน่นอนครับลูกค้าเราทำการลื้อกระจกโง่นั้นออกแล้วเปลี่ยนเป็นของของเราแล้ว
แต่อะไรอะไรมันก็ยังดูปกตินะแต่มันไม่มีคนอ่ะ
มันเป็นเมืองที่ใหญ่โตมาก
อืม
อุ้ยประตูเปิดเร็วผิดปกติ เฮ้ยจะเห็นบางอย่าง
เห็นอะไรอ่ะ อ้าวอ้าวตัวพิรันว่ะ
Traitor ไอ้คนทรยศเราต้องเข้าไปดูใกล้ๆนั่นไม่ใช่หมาหมาหน้าบ้านแกเป็นอย่างนี้หรือไงอ่ะ
นั่นหมา มันร้องเลยอ่ะ
มันเข้าไปแล้วเราต้องจัดการมันอย่างนั้นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังไอ้พี่อย่ามาโดดใส่ออกมาเร็ว
เอาน่ากลัวแหละ
เราเราจะยัดเราจะยัดลูกกระโปงเป็ดเข้าไป
ยัดลูกกระบอกเป็ดลงไหแม่นาค
เอ้ย
<laughs> มึงเป็นอะไรวะเนี่ย
เออมันไม่เป็นไรเลยมันยืนแล้วมันก็ร้องอย่างนั้น
งั้นเราใช้หัวปลีกันเฮ้ยแกพอแล้วเปิดเลย
Cowards!
อ้าว
อ้าวง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ชิวๆไปรับค่าเงินกันดีกว่า
เออแค่นี้สินะ
ง่ายยากกว่านี้ซะอีกโอ้ยชิวๆมันง่ายกว่าไอตัวที่เลี้ยวหลายเท่าเลย โอ้ my god
<laughs> มันมันง่ายเกินไปมันไม่ได้มีตัวเดียวไง
มันอยู่เป็นฝูงเหรอ
มันที่นี่มันอยู่กันเยอะนี่หว่า
โอ้ยจำนวนมากขนาดนี้พวกเราไม่น่าสู้ไหวนะ
นี่มึงหลุดมาทั้งสถาบันเลยมั้งเนี่ยโฆษณาขั้นเวลาแป๊บหนึ่ง เผื่อใครอยากจะให้ค่าขนมพี่เอาไว้หรือเป็นค่ากาแฟอย่างงี้ในการทำงานนะนะนี่ระบบ Super Thanks บนหน้าจอเลยน้องๆสามารถ donate เงินมาได้เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครไม่รู้
ไม่ต้องห่วงไปพอดีว่าฉันมีเพื่อนที่เป็นฝาแฝดฉันอยู่อีกสองคนนั่นนะ
พวกมันคือใครอ่ะ
I am full of sandwich.
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไอ้ปูตินเอ็นเกตนี่หว่า
ใช่แล้วนี่แหละคือเพื่อนของฉัน
พลังสามแสนสี่หมื่นห้าพัน
ดูขนาดตัวเขากับฉันสิ
นี่นี่มันไอ้ heavy ไฟมัน summon heavy แดงออกมานี่หว่างั้นเราว่าเราสิงพวกเขาดีกว่าไหมเราจะได้ทำเราจะได้ควบคุมเขาได้อย่างเต็มร้อยไหมเฮฟวีก็เล็กตรกสตรักชิตราส
อ้าว
เราไปจัดการมันกันเถอะ
โอ้
มันเลย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรโอ้ยโอ้ยทำอะไรทำอะไร
We fight like putties.
มีไฟอะไรปุติส เฮ้ยไม่ตะโกนด้วยสิก นะโอ้ยดูเหมือนว่าร่างมันจะทรงพลังขนาดแต่ว่าต่อต้านการควบคุมของเราได้แล้วมันเกิดจากการที่เราไม่ขออนุญาตเขาก่อนด้วย มันทะเลาะกันแล้วมันทะเลาะกันแล้วเอาเอาเอาไข่มาเอาไข่มาปนให้เอาไข่มาถวายเออรับรองเราไปด้วยครับและให้เราได้ทำการเออได้ใช้พลังของพระเจ้าทั้งสองคนนี้ครับ เอส ซี พี ของพวกเราอยู่ไหน
หน่าดิ
แต่ถ้าไม่ใช่ เอส ซี พี นะ
ทำไงดีอ่ะ
รู้ว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องอะนะงั้นเราก็ เฮลบีฆ่าไอ้พวกสถาบันชั่วร้าย
อ้าวโอเค
โอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นนั่นใครอ่ะนั่นหยุดอยู่นี่
ไม่
ยิงทุกอย่างที่เคลื่อนไหว
โอ้
เหือเหือเหือ
อะไร
เหือเหือ
คิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่า
เหือ
เออ เฮ้ยดูดินะเออ
อะไรอ่ะนั่นมันอะไรอ่ะทำไมมันยิงไม่ตายอ่ะ
อะไรอะไรไม่เข้าไม่เจ็บเลยสักนิดเดียวอันนี้มาตัวมาต่อยไงนี่
เออสถาบันชั่วร้ายเหรอพวกแกนี่เองที่เป็นตัวการสินะที่ปล่อยเจ้า เอส ซี พี หลุดออกมาแล้วทำร้ายคนในเมืองจะต้องหนีแตกตื่นหายไปอ่ะ
โอ้มาแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ้โห ตัวการแห่งความชั่วร้าย
โอ้ทำไงดีอ่ะต่อยกันเลยเปล่า
ซัดมันเลยโอ้ เซ็ก now
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอืม
เราไงพวกนี้ดีวะงั้นเราจัดชุดใหญ่ให้มันเลยแล้วกัน
อืมมันเอาเป็นหนักๆเลย
มันหือได้ไหมหาหาเราสองคนอยู่ด้วยกันแล้วเราจะแข็งแกร่งมาก
อืมเอามันนี่อีกตัวหนึ่งเหรอจับหน่อย
ไอ้พวกนี้มันกระจอกชะมัดเลยอ่ะ เออรีบลบมาเลยก่อน ดูแบบว่าเราจะใช้มันมากเกินไปเล่นของมันจะเมื่อกี้มันกำลังจะเข้าตัวเว้ยเราไปปราบไอ้เจ้าตัวมาแล้วอ่ะมันคือสิ่งมีชีวิตที่หลุดมาจากสถาบันนะนะ
มันอ่อนแอมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วแล้วมันไม่ได้มีตัวเดียวด้วย ไม่มีเสียงคนพูดปะ
เออสิเอาไปดูข้างนอกแบบอะไรแดงๆอ่ะเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยมันพูดมันเป็นเสียงคนเลยอ่ะมันเรียนเสียงมนุษย์ได้ด้วยอ่ะมันยังไม่ยังไม่หมดนี่ไงเต็มเลยมีตัวหนึ่งมากำลังดื่มน้ำมันอยู่
เออจริงด้วยโกงตูดดูน้ำมันอยู่น่ะ
มันกำลังเติมดีเซลอยู่เฮ้ย
มันจะมากินลูกค้า
เอวี่ระวังอย่ามาอย่ามาฉกหน้าแกออกไปรับดีเซลไป
เป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าโอ้ย อุ้ยอึดแต่เนี้ย
โอ้อ้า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 โอ้อ้าอ้า
ทำไร
กำลังกำลังควบคุมจิตใจมันอยู่
ล้างสมองมันอยู่
ดูว่าร่างกายมันลูกตามันจะเป็นสีมันจะมันจะตาบอดสีมันอาจจะไม่มีตาด้วยซ้ำเฮ้ยพี่มันกำลังต่อต้านระวัง
เฮ้ย อ้อ อะไรเหรอ
จิตใจจิตใจมันซับซ้อนมากเกินกว่าฉันจะสามารถควบคุมมันได้เฮ้ย my friend
จะฉุดเลยอ่ะ
ตัดตัดเส้นเลือดใหญ่
ดูได้สิ
อ้าวเฮ้ยสามบุรุษกามตูด
มาตอนนี้ทำไมเนี่ย
คุณมาผิดเวลาหรือเปล่าถ้าคุณมาเร็วกว่านี้น่าจะดีกว่านี้เยอะเลยอะงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลูกค้า
เงินครับเงิน
เงินอยู่ไหนอะเงินหอมๆอะ
อะไรอ่ะ
มึงมึงยังไม่หมดเหรอ มึง
มันแอบอยู่นี่มันแอบอยู่หลังนี่
มึง
เฮ้ยยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
มึงมันแอบนี่หว่า มันแอบมันแอบพวกกู
รู้สู้ไม่ได้มันเลยแอบแทน
มันมันรู้เฮ้ยดูหน้าลูกค้าสิเราไม่เคยเจอ ได้เสียงนะกูได้เสียงนะ
ใครชวนเองวะ
เงินชวนมา
มันน่าจะเกินความความเป็นไปได้ที่เราจะฆ่ามันทั้งเมืองอะเอาเป็นว่าช่างมันบอกความไปว่าหมดเลยเว้ย
โอเค
เพราะเพราะนั่นไม่ใช่ปัญหาแล้วเลยไปทั้งเมืองเรื่องปัญหาเมืองไม่ใช่ปัญหาแล้วเว้ยเรามาเพื่อป่าไปเฉยเว้ยหน้าลูกค้าแปลกๆเลยฉันไม่เคยเจอหน้าลูกค้าที่ทำงานเสร็จแล้วทำหน้าอย่างนี้เลย มันบอกว่าอะไรมันวิ่งไปแล้วอะ
บอกว่าไม่มีเงิน
มันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วมันไม่มีตังค์มันจะมันจะจ้างเราทำไมเราไปคุยใหม่สิมันแกล้งหรือเปล่า
ดูลักษณะแล้วไม่น่าแจกนะ
แล้วแล้วมึงปาเบอร์เกอร์มาใส่พวกกูเนี่ยนะดูนะดูนะ
น่าเพีย
หน้าแม่งเพียกวนประสาทมากเลยไอ้
อปฏิเทเทนะ
ขอบคุณที่ใช้บริการ และอย่าเรียกเรามาอีก
เฮ้ย เฮ้ย ผี
ผีแน่เลยมัน